ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับช่องปันคุณทีวีนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันหน้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ มาช่วยกันนับถอยหลังนะครับจนถึงวันที่ 31 มกราคมปี 2567 ก็คือทางเซ็นทรัลเขามี แผนที่จะทุบสร้างใหม่เลยนะแล้วก็จะผุด mixed-use ยักษ์ขนาดใหญ่เลยซึ่ง mixed-use เนี่ยมันก็จะมีที่พักอาศัยด้วยแล้ว community อะไรที่แบบว่า ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ตึกที่เห็นอยู่เนี่ย ตั้งแต่อาคารตรงโรงจอดรถทางด้านโน้นนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าซึ่งตอนนี้มันจะเป็น BNB มั้ย ที่ขายพวกอุปกรณ์ ก่อสร้างอะไรนะ BNB Home นะครับ ก็จะทุบเลยนะแล้วก็ อาคารตรงเนี้ยใหญ่ๆนะครับจะทุบหมดเลย นะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยทุบหมดเลยนะครับทางด้านนี้ถ้าใครเคยมาเป็นตึกของ โรบินสันนะก็ทุบหมดเลย ยกเว้นเขาจะเหลืออย่างเดียวเลยก็คือเป็นอาคารของ Index นะครับแล้วก็จะทำใหม่เลยนะเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์โอ้โหซึ่งจะใช้เวลา ก่อสร้าง2 ปีเขาจะทำทางเชื่อมด้วยนะ ทีนี้เราก็เลยมา ดูซิว่าตอนนี้เขาก็เลยขนพวกของแบบ มาเซลล์ใหญ่เลยนะว่ามีอะไรบ้างนะเผื่อเป็นประโยชน์นะครับไปดูกันดีกว่าปะ นี่นะครับส่วนลานตรงนี้เขาก็ เปิดให้เป็นตลาดนัดเปิดท้ายขายของนะครับนี่ก็จะมีพวก ร้านต่างๆนะครับเริ่มจัดร้านกันละ ก็จะมีร้านที่ขายแคคตัสนี่ นะครับเซลล์20 บาท เสื้อผงเสื้อผ้านะฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกถุงเท้านะคู่ละ20 บาทเสื้อตัวละ100 บาทนะครับ เห็นไหมตอนนี้ก็ของทั้งหลายเนี่ย คือในห้างที่เราเดินดูแล้วเนี่ยมันก็มีของมาเซลล์บ้างแล้วนะ นี่เดี๋ยวให้ดู ต้นคริสต์มาสนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเนาะว่ามีอะไรที่เขาเอาออกมา เซลล์กันขนาดหนักเลย ลดสูงสุด 70% เลยนะแต่ในห้างมีเห็นบอกว่า มีก็ลด 90% ก็มีนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นจานชามนะครับเนี่ย ใครเห็นก็ลุยได้เลยนะมีเน็กไทผ้าเช็ด โต๊ะอะไรต่างๆนะครับนี่ดูนะมีเยอะเลย นะ เดินไม่ร้อนมากนะ สบายๆอันนี้ก็เป็นแก้วมัก นะเป็นชุดๆของเขาเลยนะเอามาเซล จาก395เหลือ199อ่ะ ถูกนะถูก แล้วก็เนี่ยมีของซีเกิลนะครับ ก็มาเลือกดูแล้วกันไม่รู้ว่ามีตำหนิหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่ามีหรอก ของที่เขาแบบว่าค้างสต็อกเอาไว้นะ ทีฟาวเนี่ย ทางนั้นเลยนะครับ เนี่ยมี ผ้าขนนุ่งขนหนูนะครับ ใครหาอยู่ ผ้าปูที่นอนผ้านวม นี่นะฟลอริน่าเหรอผ้านวม6ฟุต6ชิ้น โหจาก 5,300 เหลือ 2,690 อ่ะ นี่นะครับนี่ส่วนตรงนี้ลด 50% เลย มาดูได้มาดูได้ เนี่ยดูราคาทีฟาแล้วกัน หม้ออัดแรงดัน4ลิตร 2,790 ลดเหลือ 1,590 นะครับนี่ลองพอสหน้านี้ไว้ดู นะจนถึง31ธันวาคมเลยนะครับเนี่ย ก็เขามีแผนจะปิดก็คือ31มกราคม2567นะครับและหลังจากนั้นก็จะ ทุบแล้วก็สร้างใหม่ซึ่งใช้เวลา2ปีนะโอ้เขาทำสกายวอล์กเชื่อมด้วยนะ สุดยอดเลยนะครับเซ็นทรัลนะ อันนี้ก็ซื้อ1แถม1นะ เนี่ยแก้ว เป็นสแตนเลสด้วยโห โตล่านะชื่อโตล่า เยอะแยะเลย แล้วก็ชุดกล่องช้อนส้อมนะ นี่นะถ้าใครเห็นก็ มาดูได้ หูย ดูกระติกน้ำสุญญากาศครับ โอ้โหอย่างเท่อะใหญ่มาก เดินป่าเดินอะไรอันนี้ผลิตในประเทศไทยนะครับนี่ แต่ว่าตัวหนังสือเป็นกล่องญี่ปุ่นเลย เซลล์ 30-40% เฉพาะรุ่นนะ โอ้โหดูสิดู ใหญ่มากอะ ออกแคมป์เนี่ยมาจัดได้เลยนะครับ นี่คือเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะ MRT สายสีม่วงนะครับตอนนี้ก็ยัง20 บาทอยู่ ลงสถานีแยกนนทบุรีนะครับ โห กล่องอาหารนี่สวยๆแล้วเนี่ย ตีไป300มีทอนนะครับ เนี่ยดูดิ นะของใช้เกี่ยวกับบ้านเนี่ยกระเป๋ากล่องอาหารส่วนใหญ่กระเป๋ากล่องอาหารขายเยอะจัง อ๋อนี่ เป็นถุงเป็น กระเป๋าเก็บความร้อน เจ๋งอ่ะ นี่นะครับ ซอก็คือซื้อแล้วได้อันนี้ด้วยมั้ง กระเป๋ากล่องอาหารกลมลายดอกไม้169นะครับกระเป๋ากล่องอาหารแก้ว229 บาทนะมาดูของใหญ่กันบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับของที่ใช้ในบ้านนะอ๋อแต่ละอย่างก็จะมีโปรของเขาหมด12ธันวา นะครับถังน้ำ120 ลิตร399 บาทนะดูดิ และหนานะ หนาเลยหนาเลย นะครับ อันนี้เป็นชั้นวางของด้วยเป็นโครงเหล็กพับได้นะ990 บาท5ชั้น 1,990 นะครับสวยๆครับแต่ตรงนี้บางนิดนึง ไม้แขวนเสื้อไม้ถูพื้นเนี่ย เป็นถังปั่นไม้ถูพื้น500 บาทนะคือไป เมื่อก่อนมาแรกๆโอ้โห หลายพันนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นชุดนะไม้กวาดพร้อมที่โกยนะครับนี่ เข้าชุดกันเลย นี่ส่วนใหญ่คอนเทนเนอร์พวก กระตรงกระติกอะไรจะเยอะนะ ซื้อไปใส่เสื้อผ้า คุ้มอ่ะ แล้วเนี่ย279 บาทเนี่ยถังเบัลเริ่มครับเนี่ยกี่ลิตรวะเนี่ย สุดยอด นี่ครับกล่องปิกนิก 8.5 ลิตร 59 บาทจาก 89 อ่ะ อ๋อเมื่อกี้ที่เราดูนี่ โอ้เราดูหลายอันนะชุดความจาน มีความจานเล็กจานใหญ่นะ เนี่ยถูกมากจนถึงเนี่ยเกือบวันสุดท้ายแล้วเนี่ย28 มกราคม 2567 อีก เท่าไหร่นะอีก3 วันห้างก็จะทุบแล้ว <laughs> แต่คิดว่าเขาน่าจะปิดก่อนนะแล้วเขาก็ค่อยทำอะไรของเขาก็ว่าไป นี่อันนี้469 บาท จาก659นะโอ้ เป็นที่ใส่ โหหนักเหมือนกัน บ่งบอกถึงความแข็งแรงนะ เนี่ยเก้าอี้เนี่ยนั่งสบาย40 เซน รองรับน้ำหนักได้100 กิโลกรัม เท่าไหร่เนี่ย เก้าอี้สูง129 บาทนะอ๋อ มีถังน้ำ7 ลิตรตะกร้าผ้าหูหิ้ว99 บาทเนี่ย อันนี้159นะครับ99 บาทอยู่อันไหนเอ่ยนี่คืออันนี้ อุ้ยใหญ่ ใหญ่นะ เนี่ย99 บาทนะ <coughs> ดูสิโอ้โหมันทรงสูงนี่ว่ะเนี่ย หนาด้วย โอ้ ใครจะซื้อของเข้าบ้านนะมาเลยซื้อไปจับฉลากปีใหม่เอ้ยเข้าท่า จับฉลากปีใหม่ นี่เป็นไอเดียแล้ว นี่อันนี้นะ ชุดตะกร้าเหลี่ยมลายหวาย3 ชั้น229อันนี้สิ น่าจะใช่มั้ง3 ชั้น นะครับเนี่ยโอ้โห กล่องถูกๆทั้งนั้นเลยซื้อ1แถม1ด้วยอันนี้ชั้นวางของชั้นวางใส่รองเท้า เนี่ย315 บาทโอ้โห เหลือ139ป่ะ ไม่รู้นะอันนี้ต้องมาดูกันเอาเองอันนี้เป็นราคาครับ กล่องรองเท้าถาดสไลด์นะ229สำหรับคนรักรองเท้าเนาะ เอาไปอะแดปเตอร์เอาไป adapt ทำใส่อย่างอื่นได้แล้วเนี่ย ใส่ของเล่นเนาะ เนี่ย399คอนเทนเนอร์100 ลิตรครับอันนี้ โอ้โห นี่นะนี่คือราคา โอ้ยแค่ข้างนอกนี่ก็ ใครได้ไปนี่ก็คุ้มแล้วซื้อของเข้าบ้านอ่ะนี่มีกี่ชั้นนะ7 ชั้นเลย อันนี้ 1,399 นะลดเหลือเท่าไหร่เอ่ย เห็นไม่เห็นราคาแต่ก็น่าจะลดแล้วมั้งถ้าป้ายแดงอะนะ ป้ายแดง759นะป้ายเขียวน่าจะเป็นป้ายเดิมๆของเขา นะตู้ลิ้นชักฝาสี759 บาทก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ แล้วมีเป็น top เป็นแบบไม้นะ 1,500 อันนี้ไม่ใช่ top ไม้นะครับ นี่นะ เนี่ยของใหม่เลยนะ นี่นะครับลิ้นชัก3ชั้นนะตามนี้เลยครับนะ Big Thank you นะครับเซลล์ลดครั้งใหญ่แทนคำขอบคุณ เอาเป็นว่าแค่โดมนี้ เนี่ยนะแค่ในเต็นท์นี่ก็ เยอะมากนะ เหมาะสำหรับซื้อของเข้าบ้าน เนี่ยชั้น วางช้อนส้อมอะไรก็โอ้สวยๆเก๋ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ถังขยะเนี่ยตะกร้า 139โอ้โหใหญ่มากก็ดูที่แล้วมันใส่ล้อได้ด้วยนะเนี่ยมีล้อให้ใส่ โอ้โหมาใหม่ๆนี่มันจะราคาเท่าไหร่ เรามาดูพัดลมบ้าง ฮาตาลิครับ798เนี่ยซื้อไปทำบุญ อ๋อดีเลยนะ นาฬิกานะครับ295 บาท เอ๊ะนาฬิกายังราคาที่เราแบบยังคิดว่ายังสูงอยู่นิดนึง ยังลดไม่จริงนะแต่ก็คิดว่าลดนิดๆหน่อยๆเก๋ๆ ไปคิดอะไรมากนะครับ อยู่ในราคาไม่ถึง300นะก็ถูกถือว่าถูกแล้ว มีหลายห้องก็อย่าไปซื้ออะไรแพงมาก นี่เป็นกล่องเก็บข้าวสารนะครับ250 บาท อันนี้ก็ยังถือว่าธรรมดาอยู่นะ ก็คิดว่าเขาน่าจะมีคละเคล้ากันไป กล่องข้าวสาร5 กิโลกรัม99 บาท อันไหนเอ่ย อันนี้10 กิโล10 กิโล250 บาท ก็ซื้อกล่องข้าวสาร5 กิโลกรัม99 บาท2กล่องก็ยังถูกกว่า <laughs> นี่ไงนี่ไง5 กิโลนะครับอันนี้99 บาทอะ สำหรับแบบอยู่หอพัก อันนี้ก็เป็นกล่องใส่ข้าวนะครับ ใส่แกงใส่อะไรนี่ ผ้าห่มหมอนอิงต่างๆนะ ยี่ห้ออะไร Heaven เหรอ ชุดเครื่องนอน5 ฟุต 6 ฟุต มี6ชิ้นนะครับ270เส้นได้ 1,190 บาท เนี่ย ซื้อไปจับฉลากปีใหม่โอ้โหช่วงนี้ นี่ผ้าเช็ดเท้านะครับเป็นพรมเช็ดเท้านุ่มๆ300นะฝาชักโครกก็มี อย่าไปคิดอะไรมากนะครับเน้นแบบเก็บเงินไว้ซื้อของกินดีกว่า มาซื้อของแบบใช้อย่างนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ นี่ที่วางสบู่ ผ้าม่านนะครับนี่ อันนี้คือสายชำระฝักบัวเป็นชุดของเขาเลยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่ครับ น็อตทองเหลืองด้วยนะ ราคาพิเศษ269จากปกติ420 บาทนะ ก็ถือว่าถูก นี่นะโอ้โห มีหลายเลยนะครับ เอาของที่บ้านมาเทียบดูได้นะ มีรุ่นยอดนิยมด้วยนะซื้อไปก็คือ ไม่ผิดสเปค อันนี้เป็นชั้นวางห้องน้ำชั้นวางสบู่ในห้องน้ำนะ มีพัดลมด้วยพัดลม USB เนี่ยพัดลมแบบ เล็กๆพกพานะครับมาดูได้นะ165 149นะครับนี่ตามนี้เลย มีพรมเช็ดเท้าพรมไฟเบอร์นะ ส่วนใหญ่จะเป็นคอนเทนเนอร์นะไปดูในห้างกันดีกว่า ว่ามีอะไรลดบ้างไป เดี๋ยวดูนะ นี่นะครับตึก B&B Home ก็ไปด้วยนะครับโดนทุบเหมือนกันนะ เขาก็เอามา clearance เหมือนกันนะลด 90% นะนี่กรานิโต้นะครับมีหลากหลายลายเลยอ่ะ โอ้โห พื้นบ้านใครระเบิดถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะครับมาดูที่นี่ได้นะไปดูราคา sample นิดนึง นี่นะครับอันนี้ <laughs> ลายเลียนแบบลามิเนตเลยสวย ก็เอายกตัวอย่างเช่น เขาขายเป็นกล่องนะ343 บาท ต่อตรมแต่ถ้าเกิดซื้อยกกล่องก็คือ493 บาทต่อกล่องนะ1กล่องก็จะ ปูได้ 1.44 ตรมเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับนี่มีกี่ลงกี่รุ่นนะ เนี่ยดูแล้วกันอะ ใครจะซื้อไปอย่างละกล่องก็ได้นะ <laughs> แล้วไปแบบว่าพื้นเนี่ยอย่างเท่เลยนะที่บ้านอะ มีหลากหลายลายเลยโอ้โหอย่างนี้นะเงาครอบสวยเลยน่าจะเย็นน่าดูนะ ดูแลรักษาง่าย นี่เนาะบางคนมายืนเอาฉากหลังเป็นวอลเปเปอร์ถ่ายรูปก็ได้ <laughs> ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง นะเป็นแคตตาล็อกที่แบบว่าเอาของจริงมาวางไว้เลยนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นขนาด60 คูณ 120นะ ที่ ดูเมื่อกี้จะเป็น60 60นะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับทำเป็นผนัง กระเบื้องผนังเขาจะบอกเลย กระเบื้องปูพื้นกระเบื้องผนังอะไรอย่างเงี้ย ดีมากดีมากนะครับนี่ สวย เราจะหลงไหลอะไรกับ <laughs> แผ่นตรงนี้แผ่นทางเดินแผ่นปูพื้นนานเกินไปหน่อยเดี๋ยวไปดูตรงจุดอื่นกันนะครับเนี่ย อันนี้เราอยู่กันบริเวณชั้น2นะครับก็จะมีเสื้อผ้าลดราคาเนี่ยเห็นไหมเสื้อผ้าผู้ใหญ่ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับก็ เนี่ย ตัวละ120 บาท ซื้อ5แถม1นะครับตัวละ200ก็มีเนี่ยดูป้ายนะครับ นี่นะ มีโอกาสมาก็มาเลือกซื้อ ได้เลยนะครับก่อนที่ห้างจะ ทำการปิดปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับ นี่อันนี้เราพามาดูชั้น2หน้าฟู้ดคอร์ทส่วนอาหารนี่ก็จะมีปกตินะครับ นี่นะเป็นแบบ เสื้อ ผู้ใหญ่ ก็มาเลือกซื้อกันนะครับเป็นชุดเสื้อชุดวัยทำงานเป็นกางเกงขายาวขาสั้น เกงยีนก็มีนะทางโซนนี้ก็จะ หลากหลายช่วงวัยละนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่200 บาททั้งนั้นเลยนะครับดูป้าย120 บาทเป็นเสื้อ น่าจะเป็นมือสองหรือไม่ก็เป็นของที่น่าจะเป็นแบบมี defect นิดนึงแต่ก็โอ้โห200คุ้มค่ามากนะ เนี่ยนะครับเนี่ยชั้นนี้เลยนะดู มีคนให้ความสนใจกันเยอะนะครับแต่จริงๆตรงโซนนี้เรามากี่ครั้งเราก็จะเห็นนะเหมือนว่าเขา จอง ลานชั้น2ไว้เลย <laughs> ส่วนตรงนู้นก็เนี่ยเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวมานานแล้วล่ะเขาก็เลยแบบว่า เอาของโน่นนี่นั่น มาลดทั้งร้านเลยนะ บางร้านก็บอกว่า อย่างร้านจีนข้างล่างเขาบอกว่า ลดครั้งยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็จะกลับประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มาช่วยสนับสนุนเขาได้นะครับ เดี๋ยว เราจะพาไปดูโซนต่อไปกันครับ ส่วนเปิดท้ายก็ยังมีตามปกตินะครับนี่จัดอยู่ทางโซนลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้านะ เท่าที่ดูนะครับร้านข้างในเขาจะลดตามปกติอยู่แล้วนะแต่ถ้าลดหนักๆก็จะเป็นข้างนอกห้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางโซนโรบินสันกันดีกว่าส่วนหน่วยงานราชการเนี่ยเขายังให้บริการจนถึงเท่าที่ถามพี่รปภ.มานะครับจนถึง31มกราคมนะ แต่ก็น่าจะมีเก็บบ้างแล้วล่ะ นี่นะครับตกส่วนใหญ่แล้วร้านเสื้อผ้านะ จะลดร้านสต็อกกันเยอะเลยนะเอามาเคลียร์กัน อย่างเช่นร้านนี้ร้านขายกระเป๋านี่ก็ LYN นะก็เซลล์ 70% เลยนะ up to นะ up to นะไม่ใช่มาถึงลด70หรือ 50% นะไม่ใช่นะเป็นบางชิ้นนะครับ นี่นะ Kipling ก็มีนะลด 50% Mac นะครับเนี่ยเกงยีน นะครับตามนี้เลยตามนี้เลย แล้วก็มีพวกร้านจิวเวลรี่ หรือว่าอะไรปะปายต้องมาดูเอาเองนะครับ buy one get one นะส่วนใหญ่ก็จะลดพิเศษนะครับ นี่ส่วนใหญ่เสื้อผ้าเนี่ยเห็นไหม ของ Exact นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผ้าเขาจะลดกันหนักเหมือนกัน ตัวนี้ก็ลด 80% นะ ไม่รู้จากราคาป้ายหรือเปล่าแต่ว่าเห็นแบบว่าประมาณ390 บาทนะครับเป็นเสื้อเชิ้ต ของไว้ทำงานนะ มี ชุดลำลองออกกำลังกายนะครับร้านแว่นก็ลดนะ ลดแบบ end of year เลยนะประมาณนั้นนะครับลดปิดร้านเลย นะเมื่อกี้บอดี้โกฟก็ลดนะครับ นะตัวละ100นะ กางเกงยีน150 บาทนะครับโอ้โหคนลุมถึงกันใหญ่ นะครับเนี่ยก็ มาคนคุยดูว่า ถ้ามันใช่ไซส์เราก็ได้เลยอันนี้เซลล์ 70% นะตามนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรเอ่ย วีอะไรเนี่ย วีแบแบวีแบแบ <laughs> ไม่รู้สิ <laughs> Giordano นะครับเซลล์ 80% นะครับถึง31มกราคม2567เลย นะครับเนี่ย ลดเยอะแยะทั้งห้างอ่ะนะครับลองมาเดินดูแล้วกันนะครับ ก็ห้างเขาก็จะมีกำหนดการปิดก็คือวันสุดท้ายน่าจะ31มกราคมปี2567 1กุมภานี่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ละระหว่างนั้นเขาก็จะใช้เวลา2ปีนะครับเท่าที่อ่านข่าวมาเนี่ย renovate และทางเซ็นทรัลเขามีแผน renovate เซ็นทรัลแจ้งด้วยนะเซ็นทรัลบางนาก็มีนะ แล้วก็จะมีเปิดใหม่ก็คือเซ็นทรัล นครสวรรค์เซ็นทรัลนครปฐมนะนี่อย่างร้านนี้เป็นร้านชุดไทยนะครับเนี่ย ก็เซลล์เหมือนกัน เป็นไงบ้างครับ ยังไงก็มาช่วยซื้อกันนะครับเขาจะได้ขนไปน้อยๆหน่อย <laughs> โอเคครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ